โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ทั้งประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่ผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้าง อัปเดตมาใหม่ชอบไม่ชอบอะไรคอมเมนต์บอกผมทีครับผมในส่วนของเรื่องตัวละครตัวนี้เนี่ยผมได้แนะนำไปแล้วนะครับผมว่าเวลาเราเนี่ยซื้อตัวละครมาใน patch นี้เนี่ยมันจะไม่ต้องอัพเลเวลเลยนะครับผมเราจะได้ skill level max มาเลยนะครับผมในส่วนของตัวเลเวลหกเนี่ยคือเป็นการเลเวลตรงนี้เนี่ยคือเป็นการแบบเล่นเก็บเพื่อเก็บของรางวัลพิเศษเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าตัวแบบว่าเราซื้อมาใหม่จากในร้านค้าเลยเนี่ยมันก็จะได้ level max เลยสำหรับตัว skill นั่นเองก็ไม่ต้องไปอัพเลเวลแบบแต่ก่อนแล้วนะครับทั้งตัวละครแล้วก็คู่หูเลยนั่นเองนะครับโอเคท่านผู้ชมก็ patch นี้นะครับผมอย่างที่เราได้เคยพูดกันไว้นะครับว่ามันจะมีปืนอัพเวลอะไรมาครับถ้าใครได้สังเกตแล้วก็ได้ดูช่อง Mark AP ก่อนหน้านี้นะครับผมจะทราบดีว่าโปสเตอร์ loading ตัวนี้นะครับผมมันคือตัวละครใหม่นะครับที่จะมาใน patch นี้และมันถือลูกซองยาวอัพเวลกระบอกใหม่นะครับแล้วบอกเลยตัวนี้เนี่ยมีแปดเลเวลด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงนะครับผมสำหรับตัวซองตัวนี้แล้ววันนี้นะครับเราจะมาดูเต็มๆกันสำหรับลูกซองยาวอัพแปดเวลตัวนี้นะครับว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปจากปืนเจ็ดเลเวลและค่าสถานะของมันค่าสถานะพิเศษของมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับโอเคไม่เป็นอันเสียเวลาแล้วผมผมตื่นเต้นเหรอคนดูคือมันมันดีมากเลยอะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าอย่างแรกก็เป็นตัวเลเวลหนึ่งนะครับผมก็เป็น first look ปกติเลยเป็นปืนที่เราเนี่ยได้มาจากตัวตู้เลยนะครับผมมองอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากโมเดลที่เราดูกันนะครับผมเพียงแต่ว่ามันมีออร่าสีแดงเนี่ยออกมาแบบว่าเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับผมสำหรับค่าสถานะขั้นต้นเนี่ยก็จะเป็นอัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับผมเจาะเกราะบวกหนึ่งแล้วก็ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกไปสองนะครับผมก็คือวิ่งช้านั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวเอ่อเขาเรียกว่าป้ายแถบสังหารนะครับผมก็มีเหมือนกับเลือดเนี่ยออกมาจากตัวป้ายสังหารเลยนั่นเองนะครับเลเวลสามนะครับผมก็จะมีเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวปืนนะครับจะมีหางออกมานะครับมีแบบแหลมๆออกมานะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยมันมี elimination นะครับผมเขาก็คือไอ้ป้ายด้านบนซ้ายครับผมที่มันเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นั่นแหละนะครับผมมันจะมีการเปลี่ยน จำตามจำนวนที่เราสังหารนะครับที่เราใช้ปืนที่สังหารนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดใดก็แล้วแต่นะครับยิ่งเราสังหารเยอะเลขมันก็ยิ่งขึ้นเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าเลขเยอะเนี่ยจะมีรางวัลอะไรพิเศษหรือเปล่าด้วยนั่นเองนะครับผมแต่บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยสุดจริงๆนะครับผมเป็นอะไรที่แปลกใหม่กว่าเดิมและที่สำคัญอยู่แค่เลเวลสามเท่านั้นนะครับผมคือแบบไม่ต้องไปแบบไปไกลเลยนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมถัดไปก็จะเป็นตัวเลเวลสี่นะครับผมเป็น Hit Effect เอฟเฟกเวลายิงโดนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยแล้วก็อัปเกรดค่าสถานะจากลั่นหนึ่งก็เป็นลั่นสองนะครับผมแล้วก็จากเคลื่อนที่ช้าสองก็ช้าหนึ่งนะครับอันนี้เป็น Kill Effect นะครับผมเป็นเอฟเฟกตอนสังหารนั่นเองก็มีสัญลักษณ์แบบแมงป่องออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่แมงป่องออกมาจากวิญญาณนะครับผมแล้วก็ปลายกระบอกปืนก็เหมือนกับยิงเลือดออกไปแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับในส่วนของปลายกระบอกตัวนี้นี่อันนี้ Bullet Trail นะครับเอฟเฟกต์ลอยกระสุนนะครับเอฟเฟกต์ลอยกระสุนแบบใหม่ด้วยโคตรเฟี้ยวนะครับและเลเวลที่หกนะครับผมก็จะเป็น New Look หรือว่าแบบเวอร์ชั่นใหม่เอฟเฟกต์ก็จะเยอะขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ค่าสถานะพิเศษเนี่ยก็คือจะเป็นเมื่อกระสุนเหลือสามหรือสี่นัดนะครับผมจะ reload ไวขึ้นนะครับผมตัวนี้ผมไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นท่าเลยนะครับนี่ท่าเรียกปืนนะครับ Exclusive Emote นะครับนี่เป็นไงอย่างเฟี้ยวนะครับผม Exclusive นี่เป็นการแบบบัคลั่งนะครับผมพลังเลือดอะไรแบบนี้นี่ชูปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงแบบนี้เลยนั่นเองนะครับนี่แล้วก็เป็น New Look ด้วยนะครับผมมีแบบท่าเปิดตรงท่าเปิดตัวนะครับสำหรับเลเวลเจ็ดโอ้โหดูมีหางแมงป่องฉกด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวครับผมโอ้สุดจัดนี่แค่เลเวลเจ็ดนะครับผมยังไม่ถึงเลเวลแปดที่เราคุยกันไว้เลยนะครับโอ้โหคือแบบแค่นี้ก็สุดแล้วนะคือแบบมีอะไรเพิ่มเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเอ่อตัวเลเวลแปดกันไม่ดีกว่าไหมว่าแบบมีอะไรที่มันแบบน่าสนใจกันบ้างนะครับผมอันนี้คือแบบดูดิ อันนี้คือเวลาถือเนี่ยครับผมเวลาถือแบบร่างสุดท้ายของมันนั่นเองนะครับผมสังเกตว่ามันปืนเป็นปืนเดียวกันกับ wallpaper loading เมื่อกี้เลย อันนี้เป็น Final Shot นะครับผม Final Shot คืออะไร Final Shot นะครับผมคือการสังหารศัตรูคนสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น Reload อ่า Effect นะครับผมเป็นเอฟเฟกเกี่ยวกับเอ่อการ reload นั่นเองนะครับผมเอฟเฟกการ reload เนี่ยมันไม่เคยมีนะครับแล้วก็ Final Shot เนี่ยปืนนี้เป็นปืนแรกที่มี Final Shot นะครับดูดูการดูการยิงนะครับดูการยิงนะ อันนี้ยังไม่ตัวสุดท้ายก็จะขึ้นแบบปกตินะครับ อันนี้เป็นตัวสุดท้ายดูท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายมีแมงป่องลงมาจากฟากฟ้าแล้วก็ขย้ำศัตรูว่าอันนี้เดี๋ยวคิวแรกก็เป็นปกตินะครับผมเป็นเอฟเฟกต์สังหารปกติเลย อันนี้ได้เป็นคิวสุดท้ายนี่ครับผมมีแมงป่องลงมาแล้วก็ขย้ำนะครับโอ้โหสุดจริงอ่ะมันไม่เคยมีอะไรแบบนี้ในเกม Free Fire เลยนะครับถือว่าแปลกใหม่มากๆ ถามว่าแพงไหมก็ก็แปดเลเวลอะครับผมไม่รู้ว่าเลเวลที่แปดเนี่ยมันจะอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นเสียงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเสียงเลยนะครับผมสำหรับตัว Final Shot ตัวนี้มีเสียงด้วยนะครับ อันนี้เป็น Reload เอ่อ Effect นะครับเอฟเฟกการเปลี่ยนแม็กนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนกระสุนนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Special Sound ด้วย อันนี้เป็นเสียงปกตินะครับอ่าฟังดูกันนะครับ อ่านี่เป็นเสียงปกตินะ อันนี้เป็นเสียงพิเศษนะครับผมพิเศษก็เหมือนกับเหมือนกับอะไรอ่ะยิงแบบยิงยิงโดนน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์เลือดนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์แบบยิงแบบเป็นเลือดออกไปประมาณนี้นั่นเองนะครับผมถือว่าเป็น ลูกซองแปดเลเวลนะครับผมที่เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะครับผมถึงค่าสถานะแบบลั่นสองเจาะเกราะหนึ่งลบเคลื่อนที่มันจะไม่ได้แบบมันก็ว้าวอยู่นะสำหรับซองยาวนะครับผมทั้งเจาะเกราะด้วยลั่นเร็วด้วยเหมือนเราเล่นแบบซอง อีโว นะครับผมแต่ว่ามันก็จะเคลื่อนที่ช้าซึ่งเราก็ไม่ได้อาศัยแบบเคลื่อนที่อะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผมที่สำคัญเลยเนี่ยคือมันมีเพิ่มมาเยอะมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่เลเวลสามที่มี Elimination เขานะครับผมตรงป้ายด้านบนซ้ายที่เป็นการนับ อ่าศัตรูที่เรา kill ได้ด้วยปืนนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบอะไรอ่ะเอ่อ bullet trail นะครับผม bullet trail ก็คือจะเป็นแบบแสงที่ยิงออกมาเป็นรอยกระสุนแบบเป็นสีแดงนะครับผมจากที่เป็นสีขาวหรือว่าสีส้มแบบปกตินะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก custom skill นะครับผมแต่ว่าตัว custom skill เนี่ยมันยังอ่ามันยังล็อกอยู่นะครับผมยังไม่ชัวร์มันเป็นอะไรเหมือนกันเป็นระบบใหม่แบบใหม่จริงๆนะครับแล้วก็มีแบบ Final Shot นะครับผม Reload Effect หรือว่า Special Sound นะครับผมคือแบบ สุดจริงๆนะครับผมปืนนี้เนี่ยดูดิแม่งอลังการมากท่านผู้ชมให้สิบเลยเต็มสิบเลยนะครับมีร้อยให้ร้อยจริงๆปืนนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้พูดกันไปว่ามันจะมาเลยก็คือหมัดเลือดนะครับผมนี่เลยนะครับผมเป็นแถบ Scorpid นะครับผมหรือว่าแถบ แถบของเกี่ยวกับเซตตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในรูปเนี่ยในรูปย่อที่เราดูกันเนี่ยมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับผมแต่พอของจริงแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์มันเยอะเหมือนกับหมัด assassin เลยนะครับผมสำหรับตัวหมัด Crimson ตัวนี้นะครับหรือว่าหมัดเลือดนี่แหละนะครับผมก็เป็นแดงๆทั้งอันเลยแบบนี้เลยนะครับผมถามว่ามันเท่ไหมเหรอผมก็มองว่ามันก็ มันเท่นะครับผมมันเท่แต่ว่าคนจะไม่ค่อยใส่เหมือนหมัด assassin หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันดูแบบ มันดูเยอะไปหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมว่าชอบหรือไม่ชอบหมัดตัวนี้ยังไงนะครับเวลาต่อยก็เหมือนกับเอ่อคล้ายๆกับคล้ายๆกับหมัด assassin เลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกับแต่ว่าเป็นสีแดงอะนะครับผมเออเหมือนเหมือนการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเออเดี๋ยวเรามาดูหมัด assassin กันด้วยดีกว่านะครับผมแป๊บนึงนะเออจะได้แบบหายค้างคาใจกันไปเลยนะครับหมัด assassin นะครับผมเอ้าอยู่ไหนอะหมัด assassin ผมมีป่ะเนี่ยเดี๋ยวนะเออหมัดตัวนี้นะครับเนี่ยหมัดตัวเนี้ยนะครับผมเป็นแหลมๆเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมันจะใหญ่กว่าด้วยนะครับผมมันจะดูแบบใหญ่กว่าหมัด assassin ด้วยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ย เอฟเฟกต์มันจะใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็ดูแบบเป็นเลือดอ่ะเออนั่นแหละเป็นเอฟเฟกต์เลือดนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นหมัดแถบทองนะครับผมก็เป็นเซตของตัวละครใหม่นะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ทราบนะครับผมเหมือนว่ามันจะมีเทรนด์ตัวใหม่เข้ามานะครับเทรนด์ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นนี่เลยนะครับผมน่ารักมากๆเลยเป็นหัวสับปะรดนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเทรนด์หน้าร้อนซัมเมอร์นี้เมษายนนี้ด้วยนะครับผมอันนี้คิดว่าน่าจะมานะครับผมคือแบบน่ารักมากๆเลยตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะโอ้โห กางเกงกล้วยครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าคือมันปั่นนะไม่รู้ว่าจะมีคนใส่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีเสื้อตัวนี้ด้วยซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยหลายๆเซิร์ฟก็เอาเข้ามาเป็นกิจกรรมเติมครบแล้วก็รับฟรีนะครับผมมองว่ามันก็ถ้าเอฟเฟกต์มันไม่ขยับผมว่ามันเท่กว่านี้นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็มีประมาณนี้เลยเฮ้ยกล่องศพโถส้วมทองคำอย่างเฟี้ยวเลยครับผมมีเพชรเป็นที่กดด้วยโคตรเฟี้ยวเลยนะครับก็น่าจะมาช่วงซัมเมอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะก็เอาตัว ปืนอัพนะครับผมปืนอัพที่เป็นลูกซองนะครับผมลูกซองยาวตัวใหม่แล้วก็หลายๆคนถามมาว่าพี่ทำไมซองยาวเนี่ยมันตัวท่ามันไม่มีมังกรแล้วนะครับผมก็เขาปรับใหม่ให้แบบ ให้อยากได้ซองยาวตัวใหม่นั่นแหละนะครับผมนะผมเสียงดังไปหรือเปล่าขอโทษเมื่อกี้นะครับผมขอโทษขอโทษโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายทุกคน